ทำไมเราต้องประกาศกิตติคุณ เมื่อเราสังเกตสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันนี้ เราจะมองเห็นว่าผู้คนในทุกๆที่ ล้วนมีความต้องการต่อกิตติคุณของพระเยซูคริสต์มากกว่าในช่วงเวลาไหนๆ วิกฤตโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งตามมาด้วยวิกฤตของเศรษฐกิจ ได้เพิ่มความวิตกกังวล ทั้งเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม การเกิดกลียุค สิ่งเหล่านี้ได้มาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิตประจำวันตามปกติของผู้คนไปอย่างสิ้นเชิง ความอนิจจังว่างเปล่าของโลกนี้ได้ถูกเปิดโปงออกมา และผู้คนต้องเผชิญกับความเปราะบางของชีวิตในทุกๆวัน ความท้อแท้และความวิตกกังวล ก็ปรากฏอยู่บนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความลังเล หลายคนกำลังค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต และสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงความรับผิดชอบของเราในฐานะคริสเตียนในการประกาศกิตติคุณจากสามมุม จากมุมแรก จากด้านขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราทั้งหลายมีการมอบหมายที่ไม่อาจปฏิเสธได้ของพระองค์ที่มีต่อเรา ซึ่งได้บันทึกไว้ในหนังสือกิตติคุณมัทธิวและมาระโก จงออกไปนำชนทุกชาติมาเป็นสาวก มัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 19 จงออกไปทั่วโลกประกาศกิตติคุณแก่สิ่งทรงสร้างทั้งสิ้น มาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 15 ก่อนการเป็นขึ้นและเสด็จสู่สวรรค์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ได้ทรงมอบคำบัญชาหนึ่งแก่ผู้เชื่อทั้งหลายของพระองค์ คือให้ออกไปและประกาศกิตติคุณ นี่คือการมอบหมายของพระองค์ที่มีต่อคริสตจักรของพระองค์ ซึ่งครอบคลุมถึงเราทุกคนที่ได้รับการไถ่และบังเกิดใหม่อีกครั้ง เราแต่ละคนล้วนถูกมอบหมายโดยองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ประกาศข่าวดีแห่งการช่วยให้รอดของพระองค์ องค์พระเยซูเจ้าทรงบัญชาเราให้ออกไปด้วยกันกับกิตติคุณอันล้ำค่านี้ของพระองค์ ไปสู่สิ่งทรงสร้างทั้งสิ้น ซึ่งหมายถึงทุกที่ และสู่ชนทุกชาติ ซึ่งหมายถึงทุกคนและทุกเชื้อชาติ เราต้องประกาศกิตติคุณออกไป เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ทรงตายเพื่อเรา และเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายนี้ ทรงบัญชาให้เรากระทำเช่นนั้น พระองค์ทรงประทานความรับผิดชอบแก่เรา ให้ไปประกาศกิตติคุณแก่คนบาปทั้งหลายรอบๆตัวเรา และแม้กระทั่งแก่ทั่วทั้งแผ่นดินโลก ขอให้เราไม่อายเพราะเหตุกิตติคุณของพระเจ้า และอธิษฐานว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้าต้อนรับคำบัญชาของพระองค์มาไว้ในใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเชื่อฟังพระคำของพระองค์ในการออกไปประกาศกิตติคุณของพระองค์แก่คนทั้งปวง จากมุมที่สองในด้านของเรา เราต้องมีใจปรารถนาและความร้อนรนอยู่ภายในใจของเราในการประกาศกิตติคุณให้กับผู้คน เป็นเรื่องปกติ ที่หลังจากที่เราต้อนรับองค์พระเยซูเจ้าเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา และเรามีความต้องการให้คนที่เรารัก และผู้คนที่อยู่รอบตัวเราได้รับความรอดและรู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้า อัครทูตเปาโลได้เคยกล่าวถึงแรงจูงใจทางภายในในการประกาศกิตติคุณไว้ ในหนังสือ1โครินธ์บทที่9ข้อ16ถึง17เพราะถ้าข้าพเจ้าประกาศกิตติคุณนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่มีอะไรที่จะอวดได้ เพราะจำเป็นที่ข้าพเจ้าจะต้องประกาศกิตติคุณนั้น ถ้าข้าพเจ้ามิได้ประกาศ วิบัติจะเกิดแก่ข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าประกาศด้วยความเต็มใจข้าพเจ้าก็ได้รับบำเหน็จ แต่หากมิได้เต็มใจ ข้าพเจ้าก็ได้รับมอบฐานะแห่งการปฏิบัติของคนต้นเรือนมาแล้ว สำหรับเปาโลนั้น การประกาศกิตติคุณไม่ใช่กิจกรรมทางเลือก ทว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ถูกวางไว้บนตัวของเขา และเขาก็ได้รับมอบหมาย ฐานะแห่งการปฏิบัติของคนต้นเรือนนี้แล้วโดยองค์พระผู้เป็นเจ้า ในหนังสือโรมบทที่1ข้อ14ถึงข้อ15เขายังกล่าวอีกด้วยว่า ข้าพเจ้าเป็นหนี้ทั้งพวกกรีกและพวกไร้วัฒนธรรมด้วย เป็นหนี้ทั้งคนฉลาดและคนเขลาด้วย ด้วยเหตุนี้ในส่วนของข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าเตรียมพร้อมที่จะประกาศกิตติคุณนั้นแก่ท่านทั้งหลายที่อยู่ในกรุงโรมด้วย เปาโลมีความรู้สึกว่าเขาติดหนี้ต่อผู้คนเหล่านั้นทั้งใกล้และไกล และได้ผลักดันเขา ให้เดินทางอดทนต่อการทนทุกข์และการข่มเหงนานาประการเพื่อที่จะนำกิตติคุณแห่งพระเยซูคริสต์ไปสู่มวลมนุษยชาติ เขาช่างเป็นแบบอย่างแก่เราจริงๆ เราแต่ละคนล้วนติดหนี้คนทั้งหลายรอบๆตัวเรา เราเหมือนอย่างเปาโล เราต่างก็รู้จักใครสักคนที่ต้องการได้รับความรอด ซึ่งอาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวของเรา คนที่ทำงานด้วยกัน เพื่อนบ้าน หรือเพื่อนๆ ผู้คนล้วนเจ็บปวดอยู่ภายใน พวกเขารู้สึกเคว้งคว้างและว่างเปล่า พวกเขาส่อหาเพื่อที่จะรู้ว่าพวกเขามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร พวกเราเป็นหนี้แห่งกิตติคุณต่อคนเหล่านี้ ขอให้เราอย่าได้เพิกเฉยต่อความรู้สึก ว่าเราเป็นหนี้ต่อผู้อื่น แต่จะต้องเป็นเหมือนกับเปาโลที่พร้อมจะแบ่งปันกิตติคุณแก่พวกเขาเสมอ จากมุมที่3การทนทุกข์ในปัจจุบันของผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา ยิ่งต้องเป็นสิ่งที่เร่งเร้าเราให้มองเห็นถึงความต้องการของคนเหล่านี้ที่มีต่อกิตติคุณ สภาพการของโลกในทุกวันนี้ได้ส่งผลต่อผู้คนทั้งในเชิงเศรษฐกิจ สังคม และสภาพจิตใจ พวกเขาทั้งกระวนกระวายและหวาดกลัว ขาดความสันติสุขที่แท้จริง และไม่มีฐานที่มั่นคงให้พวกเขายืนอยู่ได้ และความหวังเพียงเล็กน้อยที่มีให้เขายึดเหนี่ยวได้ บางคนก็อาจคิดไปว่าความตายจะช่วยจบความทนทุกข์เหล่านี้ไปได้ แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่านั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการที่เขาจะถูกแยกออกจากพระเจ้าไปอย่างนิรันดร์ อยู่ภายใต้การพิพากษาอันชอบธรรมของพระเจ้า ผู้คนจำต้องได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ได้กระทำทุกสิ่งสำเร็จเพื่อพวกเขาแล้วบนกางเขนนั้น เราที่ได้รับความรอดแล้วจะหยุดยั้งข่าวดีแห่งการช่วยให้รอดขององค์พระผู้ช่วยนี้จากพวกเขาไปได้เชียวหรือ เราจะไม่ให้พวกเขาได้รู้จักความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อพวกเขาได้อย่างไร เราจะไม่ไปบอกพวกเขาถึงน้ำพระทัยอันนิรันดร์และดีเลิศของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขาได้ลงเชียวหรือ การช่วยเหลือที่ดีที่สุดที่เราจะช่วยใครสักคนได้ ก็คือการพูดกับเขาถึงองค์พระเยซูเจ้าและนำพาพวกเขาให้กลับใจ ให้พวกเขาได้ต้อนรับพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเขา ทุกคนจำเป็นจะต้องได้ยินว่าโดยการเชื่อในพระองค์ พวกเขาก็จะได้รับการช่วยให้รอดจากการพิพากษาที่นิรันดร์ พวกเขาจะได้รับการอภัยจากความบาปทั้งสิ้นของพวกเขา ได้รับการบังเกิดใหม่ด้วยชีวิตของพระเจ้า และได้รับการเติมเต็มด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุข จากนั้นพวกเขาก็จะรู้จักความหมายของชีวิต ในหนังสือโรมบทที่ 10 ข้อที่ 14 พูดถึงความรับผิดชอบที่เรามีต่อผู้อื่น ข้อนี้กล่าวว่า แต่ผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อเข้าสู่ในพระองค์ เขาจะร้องเรียกพระองค์ได้อย่างไร และผู้ที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์ จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มีใครประกาศ เขาจะได้ยินถึงพระองค์ได้อย่างไร เราแต่ละคนกำลังรับสู่การช่วยให้รอดของพระเจ้า ก็เพราะมีบางคนได้มาประกาศพระคริสต์แก่เรา ตอนนี้ก็ควรจะเป็นคราวของเรา ที่จะแบ่งปันสิ่งนี้กลับไป ไม่ว่าจะให้แก่เพื่อนๆ ญาติๆ และคนอื่นๆ ที่พระเจ้าได้ทรงจัดวางไว้ในชีวิตของเรา เพื่อพวกเขาจะได้ยินถึงองค์พระผู้ช่วยให้รอดผู้เปี่ยมด้วยความรัก และเชื่อในพระองค์ผู้ทรงตายเพื่อพวกเขา และเป็นขึ้นกลายมาเป็นชีวิตของพวกเขา เราไม่ควรเพิกเฉยต่อการทนทุกข์อย่างใหญ่หลวงของผู้คนในทุกวันนี้ หรือต่อชะตาชีวิตที่นิรันดร์ของพวกเขา ทว่าเราควรจะเฝ้าระวังอย่างจดจ่อ ต่อความรับผิดชอบที่หนักอึ้งของเรา ในการประกาศแก่พวกเขาเกี่ยวกับองค์พระเยซูเจ้า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานความรู้สึกต่อหน้าที่ในการประกาศกิตติคุณแก่ผู้คนในทุกแห่งหนให้แก่เรา เรา ต่างได้รับฐานะแห่งคนต้นเรือนมาแล้ว และโดยพระคุณของพระคริสต์ ขอให้เราสัตย์ซื่อและขยันในการกระทำหน้าที่รับผิดชอบของเราให้สำเร็จ ช่างสง่าราศีจริงๆ ที่เราสามารถมีส่วน ในการกระทำให้ความปรารถนาแห่งพระทัยของพระเจ้าได้สำเร็จ คือการให้มนุษย์ได้รับความรอด และรู้จักหลักความจริงอย่างครบถ้วน